โอ้อือดานออนทั่ว อ๋อสวรรค์มาไล่เพื่อนพี่น้องครับมา โอ้ เพื่อนมาหันไปลองเฟียดกับไอ้ ยูกิเนาะประทับใจ เอฟ ซี ทั้งในไลนะครับทั้ง หน้าเวที นะครับสุดยอดครับพี่น้องครับ มาลงมาเลยโอ้
อันนั้นนี่มาไล่นี่
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
บอสไอ
เอฟ ซี เอฟ ซี
เป็นกาโม่เอิ้นว่าจ้ะ
เอฟ เอฟ ซี เป็นเป็น
เอฟ ซี
เป็นจัดให้
จ้า
สุดยอดเลย เอฟ ซี จะได้เอามาแบ่งกับโมมาให้ได้เลยนี่ เออ
มันใส่ได้บ่น่ะ บ่เป็นหยังพ่อ
ฮะ
มันให้ด้วยใจเขาก็รับเอาด้วยใจ
จากบ้านฮักเนาะจ้ะ
แม่ค่ะให้ด้วยใจพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ให้ด้วยใจเขาก็ต้องรับเอาด้วยใจค่ะ
อีหลาบอกว่า เอฟ ซี ให้ด้วยใจอีหลาสิเก็บไว้เนาะจ้ะ
ยอดครับคุณป้าดได้ยินข่าวว่าบ้านฮักแอดมินบ้านฮักทักมาว่าวันนี้เฉพาะมาเลยบ้านฮักสี่หมื่นบาทป่ะ สี่หมื่นหก ขอบคุณแทนลูกนะครับดีใจไรอ่าดีใจน้ำลูกสาวนะครับแล้วก็ได้มาเรื่อยๆ นะครับสุดยอดเป็นฮักเป็นแท่ง ดีแล้วลูกทำความดี อันไหนที่แฟนคลับเขาคอมเมนต์มาไม่ดีเขาก็แก้ไขปรับปรุงแค่นั้นละเขาว่าหนาบูดเขาก็ยิ้มแม่มันคักๆหลดยิ้มออกไปไม่ต้องเห็นยังยิ้มนั่นแหละ กับปรับปรุงเป็นเรื่องธรรมดานะครับท่านคอมเมนต์มานะครับเขาก็สิมาบอกลูกนะครับแม่หน่อยสิมาบอกลูก นะครับ ไอพ่อถามเนี่ยบ่ดิ
ค่ะ
อัน ตามคำมั่นสัญญายังก่อ พ่อว่าพ่อเสียให้
หนูลืม
พ่อเสียให้ท่องเลยบ่
แมนค่ะ
หนึ่งวันสองล้านวิวอ่ะ
แมน
ได้อีหลีพี่น้องครับ พ่อพอจะมีเวลามอบให้มื้อนี้พ่อมอบให้แล้วเด้
เอาอยู่ใส่จ้ะ
ฮะ
อยู่ใส่บ่
พ่อเอาให้แล้วเด้
เอาล่ะบ่ได้น้ำห่อใดล่ะได้แต่อันนั้นพวงมาลัยอยู่เทิงตอนนั้นน่ะ
เอา พ่อให้แล้วแม่ บ่บ่เห็นบ่
บอเด้บ่ได้ฝากหนูเด้อ บ่บอกว่าบ่
เอา
อยู่อยู่กับไผอยู่กับพุ่มเหรอ
บ่เห็นบ่
อ้าว
ฮะ
อยู่กับแม่ป่ะจ้ะ
ใส่ทองหนึ่งบาทที่พ่อไปซื้ออยู่นั่นแม่อยู่ไอ้พี่บุญมังสารแม่
อยู่กับ
พ่อเอาให้มื้อนี้แม่พ่อเอาให้แล้วแม่ พ่อเอาให้แล้ว ฮะ ให้ตอนนี้เด้ เออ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 นี่ไงลูก นี่เด้ แอบเซอร์ไพรส์เบิร์ดครับ เออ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  เออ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  นี่ รู้สึกว่าเป็นแบบขางนี้เป็นดังๆอีกแล้วรู้สึกอย่างไรบ่